อร่อยไหมเมย์ อร่อยไหมย่า เอาอีกไหม เอาอีก หยิบลงเลยครับ อืม โอ้โห จัดเต็มที่เลยเมย์ ย่านะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณแม่ชุนะครับ อ่า แม่วงเดือนก็หิวเหมือนกัน อ่ะแบ่งปันให้แม่วงเดือนด้วย ใจเย็นๆครับ คุณแม่วงเดือน กำลังท้องกำลังไส้ด้วยครับ ครับผม ครับผมใจเย็นๆ กำลังท้องกำลังไส้ดู เต้านมครับ ใหญ่อะ อ่า อยู่ด้วยกัน แบ่งปันกันกินนะครับ ค่อยๆกินแม่วงเดือนเอ้ยไม่มีใครแย่งหรอกเอามาให้กินแหละ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน อร่อยไหม ถ้าไม่โรงเรียน ท้องด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า ตัวเล็กจะเป็น ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับเพศผู้หรือเพศเมียก็ยังไม่รู้ยังไม่ทราบนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะ ท่าทางนะครับน่าจะท้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในความ คิดของ ควานเขียวนะครับ ความคิดนะครับ แล้วก็การ สังเกตนะครับ น่าจะท้องอยู่นะครับ ถ้าครบกำหนดไม่ท้องก็แสดงว่าไม่ท้องนะไม่ต้องเดือน <laughs> ท้องนะครับเต้านมก็ใหญ่ขึ้น เรื่อยๆนะครับแต่ก่อนตอนที่ได้ สี่ห้า เดือนยังเต้านมยังไม่ใหญ่ขนาดนี้ครับ แต่ดูณตอนนี้ครับ เต้านมครับ อืมเป็นเต้านะครับ แล้วก็อีก นะครับ โครงสร้าง ขยาย นะครับท้องช่วงท้องเขาก็จะมีความรู้สึกว่าแปลกๆนะครับ เจ็ด สิบหกหรือสิบเจ็ดเดือนนะครับนี่สิบแปดเดือนครับอยู่ประมาณนี้ครับสิบหกหรือสิบเจ็ดนี่นะครับ ประมาณนี้ครับในหนึ่งเดือน เออแสบใช่ไหมเนี่ยอร่อยใช่ไหม น้ำตาไหลด้วย คนท้องคนไส้หิว ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยได้กินนะถ้าไม่หนึ่งเดือน น้ำตาไหลด้วยครับ อร่อยป่ะ อ่ะไม่ใช่ว่าหนูไม่เคยได้กินนะก็ได้กินเรื่อยๆ ไหลนี่คือมีความรู้สึกดีด้วยนะครับรู้สึกดี น้ำตาไหลนี่แปลความหมายได้หลายๆอย่างครับก็เหมือนคนเราครับเวลาดีใจ นะครับซาบซึ้งใจ ไหลก็มีนะครับดีใจก็ไหลก็มีครับเสียใจ ไหลก็มีนะครับก็คล้ายๆกันนะครับช้างเหมือนกันนะครับความรู้สึกนะครับ เหมือนคนเรานะครับ ไม่ได้เจ็บตาไม่ได้ปวดตานะครับ แต่น้ำตาไหลนี่คือรู้สึกดีด้วยนะครับมีความรู้สึก ใช่ไหมแม่เดือน แหม <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ นะครับ แล้วขอบคุณอีกนะครับขอบคุณแม่ชุนะครับเอ้าคุณหนูแม่ แม่คุณหนูเอ้ย <laughs> หนูอารมณ์กี่มัดแล้วนี่หมดโอ้โห โอ้ โหคุณหนูมี เหลือแป๊บเดียว อ่าหนูอารมณ์หมดกี่มัดแล้วนี่ ไม่มี คุณหนู โอ้คุณหนูเมย์ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับขอบคุณแม่ชุมากๆนะครับด้วยความรักความเมตตานะครับ ซื้อยา ให้น้องโมเมครับจำนวนนะครับหกสิบเก้ามัดนะครับ หกสิบเก้ามัดนะครับ น่าจะกินได้อยู่ครับสองวันนะครับขอบพระคุณนะครับคุณแม่ชุ นะครับ แม่แม่ เอฟ ซี นะครับบัวบานนะครับหรือแม่แม่ เอฟ ซี ซุ้มเขียวนะครับ แล้วก็ เป็น แม่ เอฟ ซี ที่รัก นะครับคุณหนูชื่นนะครับคุณหนูชื่นใจมากๆเลยครับแม่ชุขอบคุณนะครับ แล้วนี้หนูน้ำตาไหลหมายความว่าไงเนาะไหนไหนไหน ไหลมากไหม ไม่ไหลไม่แหละ ไหลไม่มากครับ อร่อยไหม อร่อยใช่ไหมอืมแซ่บๆโอ้ เดี๋ยวจะเอาให้ แม่วงเดือนอีก ครับผมใจเย็นๆ อืม มีอะไรก็แม่วงเดือนนะครับโมเมได้อะไรมานะครับควานเขียวได้อะไรมานะครับ แม่วงเดือนก็ได้กินด้วยนะครับ ครับผม อยู่ด้วยกันแบ่งปันกันกิน อย่างแม่วงเดือนนะครับมีอะไร นะครับได้อะไรนะครับก็แบ่งปันให้โมเมกินนะครับ เอาเอาเอาดูลูกสาวทางนี้ ดูลูกสาวทางนี้เอาเอา เมย์เอ้ยพอแล้วลูกพ่อถอยถอยพ่อพ่อไม่ต้องช่วยพ่อลงไม่ต้องไม่ต้องพอแล้วเมย์ เมย์จ๋าพ่อพ่อช่องทีก็ตอนได้ยินไหม ยัง โอ้หนูอยากช่วยพ่อเอาลง โอ้เจตนาดี ฮะความคิด หนูเจตนาดีใช่ไหมนี่ความตั้งใจหนูอะ หนูอยากแบ่งเบาภาระพ่อหนูอยากช่วยพ่อ ขอบคุณครับคุณหนู เดี๋ยวพ่อลงเองเมย์เอ้ย เดี๋ยวจะเอาไปลงตรงนี้ อพอแล้วครับเดี๋ยวพ่อลงเอง เข้าใจ ให้หมีขอบคุณมากๆเลยคุณหนูเอ้ย ให้หมี เดี๋ยวจะเอาลงไว้ นี่ ก็จะเอาไว้กินตอนกลางคืนด้วยนะครับแล้วก็ควานเขียวก็จะแบ่งไปไว้กินตอนกลางวันด้วยนะครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกขอบคุณแม่ชุมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่ นะครับให้ความรักความเมตตานะครับ นะครับขอบคุณที่ ฮะเม นี่จ้า ขอบคุณ นะครับ ความรักความเมตตาครับที่มอบให้น้องโมเมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เมจ้า ขอบคุณอย่าง เมเอ้ย เมจ้า เม เมจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงที่โมเมปวดฟันแล้วก็จะไม่ค่อยมีเสียงจ๋านะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ